ปุตตะคืออะไรคือการกำเนิดใหม่ คือชีวิตใหม่คือโอกาสใหม่ๆคือสิ่งใหม่ๆนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นไหม กับคนวันพุธเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปัตตานีทั้งสองใบ ปัตตานีแปลว่าอะไรปัตตานีแปลว่าความรัก ความเมตตานะครับไม่ใช่รักของหญิงสาวอย่างเดียวหญิงสาวชายชายหนุ่มอย่างเดียวเป็นรัก ที่เรียกว่าเมตตาหมายความว่า ความรู้สึกของความรู้สึกดีหรือปรารถนาดีต่อกันเนาะที่ตัวเรามีต่อใคร จะมีต่อพ่อแม่ของเราลูกของเราพี่น้องของเรา เพื่อนของเราได้หมดเลยนี่คือปัตตานีทั้งหมด นะครับแล้วตัวเนี้ย หมอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ ความอะไรอะความช่วยเหลือความช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกันบางอย่าง เดี๋ยวเขาว่ากันตัวปัตตานีตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมว่ามันจะต่างกับตัวนี้นะ inner ความรู้สึก ตอนนี้มันเหมือนแบบความช่วยเหลือเกื้อกูลที่เราจะได้จากคล้ายๆกับเพื่อน นะครับหรือคนที่เรา อยู่ใกล้ๆตัวคนใกล้ตัวคนสนิทนะครับแต่เนี้ยมันเป็นเรื่องของความเมตตาที่ ไม่ว่ายังไงตามเนี่ยสิ่งนี้จะไม่ปล่อยมือจะไม่ทอดทิ้งเราคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เป็นความรู้สึกนะเดี๋ยวค่อยจับสัมผัสไปก่อน ปุตตะและเป็นปัตตนิ ปัตตนิเป็นเลขอะไรวะเลข9อ่ะเห็นไหม เห็นไหม นี่ยังไม่ดูเลขนะ ความรู้สึกของอันเนี้ยหมอรู้สึกว่ามันเป็น มือที่มองไม่เห็น พลังงานที่มองไม่เห็นและถ้าเป็นเลข9หมายความว่าเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนพุทธในปี67นี่เนาะ มันจะมีโอกาส ก่อนนะโอกาสเนี่ยคำว่าโอกาสสำคัญมากนะคุณอย่าฟังผ่านๆนะครับ หลายๆคนน่ะเห็นโอกาส เจอโอกาสแต่ว่า ปล่อยผ่าน หรือ ก็ไว้ก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนสมมติเพื่อนมาชวนนะหรือเพื่อนมาเล่าอะไรให้ฟัง เรารู้สึกว่ามันดีแหละ หรือเราก็มีความคิดอยู่แล้วว่า ต่อไปเนี่ยเราควรจะต้องเพิ่มอะไรบางอย่างของการที่มีรายได้ เพื่อที่จะต่อไปจะมีอาจจะมีความเรียกรายได้เพิ่มขึ้นมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นแต่เราก็รู้สึกปล่อยผ่านปล่อยให้เวลาวันเวลามันผ่านไปอ่ะ เราคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะศึกษาเรียนรู้กลับมาเราจะทดลองทำ ปีที่แล้วก็คิดแบบนี้ ปีนี้ก็ยังนั่งคิดอยู่อะไรเงี้ยหมอเรียกว่าการปล่อยโอกาสเวลาก็คือโอกาสนะครับให้มันล่วงเลยหรือเสียไป นั้นปี67ของคนวันพุธอ่ะมันจะเป็นเรื่องของโอกาสเข้ามา อีกไหม ที่ถ้าจะบอกว่าเป็นจังหวะของการที่ถ้าคุณทำนะถ้าคุณเปิดตัวแล้วคุณ ยอมอะไรทุ่มเททำยอมเหนื่อยเพิ่มขึ้นในช่วงแรกยอมสละเวลาเรียนรู้ มันจะเป็นปีที่คุณสามารถ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะปุตตะคือสิ่งใหม่คือกำเนิดใหม่ ใครที่อยาก เปลี่ยนจากเดิมอย่างงานเดิมๆที่ทำแล้วก็ เท่านั้นเนี่ยมาทำอะไรบางอย่างเนี่ยอย่างคนอยากจะออนไลน์หรืออยากจะเปลี่ยนงาน หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่าง ให้ใช้ช่วงต้นปีแรกนะครับ4 เดือนแรกเนี่ยก่อนถึงเมษาเนี่ย เอาตัวไปศึกษาเรียนรู้ไปทดลองทำ ไม่มีความรู้อะไรและอยากทำเอาตัวไปเรียนรู้ นะครับเพื่ออะไรเพื่อ รองรับโอกาสที่จะเข้ามาหลังเดือนเมษา นะครับยืนยันว่ามันมีเป็นโอกาสที่ดีหรือเป็นช่องทางของรายได้ที่จะเข้ามาที่ดีแต่คุณจะต้องเรียนรู้ ศึกษาให้เชี่ยวชาญให้มีความรู้และทดลองทำ นะครับ ตัวปัตตานีตัวนี้ มันคือเพื่อนหรือคนที่จะมาช่วยเราอะเนาะในการโอเคแหละถ้าเราไม่มีความรู้ เราไปเจอเพื่อน เขามาชี้ช่องให้มาแนะนำให้นะครับหรือถ้าเป็นเรื่องของงานประจำบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะเจอเรื่องของงานที่ทำแล้วมีความคุ้มค่าคุ้มเวลาหรือมีรายได้ที่ดีนะครับใครที่ค้าขายอยู่ก็จะเจออะไรช่องทางหรือสินค้าที่ขายดีขายดิบขายดีแต่ในเบื้องต้นจะต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ หมอว่าเลข9ปัตตานีมันคือพลังงานเนาะ เลข9คือตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ และเชื่อว่าคนพุทธลึกๆแล้วเนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกถึงสิ่งนี้อยู่เห็นไหมท่านจับมืออยู่แล้วก็ไม่ได้ปล่อยผ่านไป ขอให้คุณมั่นใจเถอะนอกจากสิ่งที่คุณกระทำแล้วด้วยตัวเองอ่ะ มันมีบางอย่างที่ผลักดันและขับเคลื่อนคุณอยู่ มีบางอย่างที่ผลักดันและช่วยเหลือขับเคลื่อนตัวคนพุทธอยู่ ใช่ไหมโดยเฉพาะเรื่องของการงานปุตตะปุตตามเป็นเลข3นะเลข3คือเรื่องของการงาน กัมมะการงาน แม้เด็กคือตัวแทนของการเกิดใหม่การได้ทำงานใหม่การได้อยู่ตำแหน่งงานใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะครับและยังว่ามันเป็นสังคมและ งานที่ดีนะครับปัตตานิเห็นไหมขี่คอนยิ้มแป้เลย รวมความภาพทั้งหมด นะ3ใบ4ใบเนี่ยฟีลกู๊ดหมดตัวนี้คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ตัวเอง เห็นไหมเปลี่ยนจากไซส์หนาๆเนี่ยขาโต๊ะสนุกเนี่ย ให้เป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะเพราะเราอะไรกินจุกินไม่หยุด ถ้าอยากเป็นแบบนี้เราก็ต้องมีวินัยในการกินมีวินัยในการที่จะศึกษาเรียนรู้หรือฝึกฝนอะไรบางอย่าง และที่สำคัญเป็นเลข9ด้วยเห็นไหม เสื้อใส่เลข9 9ตรงกับปัตตานีหมายความว่าคุณต้องมีความรักตัวเอง หรือมีความเข้าใจตัวเองในเบื้องต้นให้ได้ว่า คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้หลักๆรหัสมันคือโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆของคนพุทธที่จะเข้ามาครับ นี่ในเรื่องของโชคลาภที่เกิดขึ้นในรอบนี้ ตำแหน่งปุตตะเลข3เนี่ย ปุตตะยังไงก็เป็นเรื่องของโชคลาภเนาะ เลข3ในบนหัวเป็นมรณะ บอกเสมอว่า ถ้าปุตตะโดนมรณะเมื่อไหร่จะมีคนถูกหวยจะมีคนมีโชคลาภแบบฟุกๆเขาถูกหวยหมายความว่ามรณะเนี่ยมรณะมันคือ การสูญเสียเนาะโชคลาภจากการสูญเสียมันก็คือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเจ้ามือเขาถูกกิน <laughs> คล้ายๆอย่างนั้นนะแต่ไม่อยากพูดว่ามันเป็นการสูญเสีย มันจะบอกว่าปุตตะโดนมรณะเมื่อไหร่ถ้าคุณซื้อหวยเสี่ยงโชคลาภ ตำแหน่งนั้นจะเราจะถูกหวย และเป็นกระดุมพระด้วย แนวทางโชคลาภของคนที่เกิดวันพุธในรอบนี้นะครับจะมาจาก คน ที่ คุณรัก confirm คนที่คุณรัก คุณรักใคร คุณทำเพื่อใคร ช่วงนี้คุณ เขาเรียกอะไรมันได้หมดนะคำว่าปัจจัยนี้มันได้หมดเลยอย่างเช่นเราอยู่กับ ครอบครัวเราเนาะในครอบครัวเราเนี่ยเรารักใคร คำว่ารักคือความปรารถนาดีต่อกันอยู่กับพี่กับน้องเรามีความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับอยู่กับพ่อกับแม่ นะครับอยู่กับลูกกับหลานได้หมดเลยเห็นไหม รวมความว่าคนที่คุณรัก ได้ทั้งหมดเลย นะครับจะเป็นเพื่อนก็ได้คือเพื่อนอ่ะ ไม่ต้องเยอะ จะมีอยู่สักคนหนึ่งอ่ะ ที่อะไรอ่ะ ทุกครั้งที่มีปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีเรื่องของการที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยนั่นคือแบบนี้ของคุณ นะครับ โชคลาภ ของคุณในรอบนี้นะครับคนพุธจะมาจากนั้นเลย confirm หรือใครก็ตามที่รักตัวเองเห็นไหม ไม่มีใครให้รักหรอกเพราะเราอยู่คนเดียว แต่เรามีความรักตัวเอง ปรารถนาดีกับตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับตัวคุณทั้งหมด นะครับเลขจากความรู้สึกเลขจากอายุวันนี้ปีเกิดได้หมดเลยนะครับเลขเกี่ยวกับตัวคุณถ้าใครที่เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองเป็นแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขรอบด้านเลยนะครับคุณอยู่กับลูกคุณอยู่กับหลานก็ได้นะครับให้ลูกให้หลานจับไพ่ บอกเลขได้หมดเลยหรือเป็นเรื่องของอายุนะครับเลขเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ในบ้านถ้าคุณรักพ่อรักแม่รักปู่รักย่าเนาะก็ลองดูว่าท่านมีเลขอะไรไหมมันเล่าความฝันอะไรให้เราฟังไหมนะครับก็จะเป็นแนวทางของโชคลาภของคนวันพุธในรอบนี้ครับ confirm ดังนั้นเลขนำโชคของคนวันพุธจึงมี2ตัวเนาะคือเลข3กับเลข9เลขหน้าไพ่หมอให้ไพ่นี้นะครับ ไพ่นี้นะ07ครับเลขหน้าไพ่ ของคนวันพุธเป็น07แล้วก็เลขนำโชคเป็น3กับเลข9ครับจบครับคนวันพุธ